สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศจากการเมือง มานำเดินเที่ยวทั่วๆไปดู การเป็นอยู่แล้วก็การ ทำมาหากินของพี่น้องประชาชน ก็มาเจอฝนตกหนักนะครับวันนี้ฝนตกหนักมาก ทั้งปีนี้ทั้งปีครับวันนี้วันแรกที่ฝนตกหนักที่สุด ที่ผมเจอครับปีนี้ทั้งปี เพิ่งเจอครั้งแรก ก็จะใกล้เดือนตุลาคม ก็คือจะเข้าฤดูหนาวนั่นเอง ฝนเพิ่งจะตกนะครับ เมื่อก่อนนั้นร้อนมากๆอากาศก็แล้งทั่วประเทศ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมเห็นฝนตกแรงที่สุด ในรอบปีนะครับผม ก็ตกแรงจริงๆพอสมควร ก็ต้องไป อาศัยรถไฟฟ้า เพราะว่า ไม่สามารถที่จะไปเดินตามถนนฟุตบาทได้ เพราะฝนตก แรงมาก คิดไม่ถึงวันนี้คิดไม่ถึงว่าจะเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ ก็ดีนะครับอากาศจะได้เย็นๆจากการบ้านการเมืองบ้าง เพราะผมก็ไปคลุกคลีอยู่กับการบ้านการเมืองพอสมควร ก็จะนำมาเดินดูบรรยากาศโดยทั่วๆไป เห็นฝนตกแบบนี้ผมก็ดีใจนะครับดีใจ แต่ว่าถ้าจะไปตกตามที่เขาทำนาทำไร่ตามต่างจังหวัด ก็คงจะดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าชาวนาชาวไร่ชาวสวนเขาก็จะได้ทำมาหากินกัน แต่ในกรุงเทพนั้นก็ดีไปอีกแบบก็เป็นการล้างถนนไปในตัว ก็ถือว่าตกแรงมากนะครับถือว่าตกแรงมากในรอบ ปีของปีนี้ ก็เป็นการผิดเพี้ยนไปหมดนะครับเมื่อก่อนนั้นฝนจะตกตามฤดูกาล แต่ณเวลานี้ ผิดเพี้ยนไปหมด อากาศก็ใกล้จะมาเข้าฤดูหนาวฝนเพิ่งจะตก นี่ก็คือ ภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปทุกกาลทุกเวลา ก็เห็นสภาพที่แท้จริงนี่นะครับผมเหมือนกับชีวิตคนเรา ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปทุกกาลเวลาเช่นกัน ก็คงไม่แตกต่างกันมากนักก็เป็นสัจธรรมนะครับ ให้มองเป็นสัจธรรมข้อหนึ่ง แทนที่จะตกตั้งแต่ต้นๆเพื่อที่ชาวบ้านเขาจะได้มีอยู่มีกิน ทำนาทำไร่ทำสวนกันก็มาตกก็ปลายปี นี่นะครับผม ก็ให้คิดดูเอาเองก็แล้วกันว่า มันจะได้ประโยชน์หรือว่าเสียประโยชน์ ก็โอเคครับก็ดีกว่าไม่ตกเลย ทั้งปีดีกว่าไม่ตกเลยนะครับ นี่ก็อยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอยู่ ยังไปไหนไปไม่ได้ เพราะว่ายังติดฝนอยู่ณตรงนี้ หลังจากฝนหยุดแล้วก็จะเดินทางต่อ จะไปตามแถวสยามพารากอน หรือว่าจะไป MBK หรือว่าจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ ก็จะไปดูการเป็นอยู่ของสังคมทั่วๆไป สมองเราก็จะได้พักผ่อนจากการบ้านการเมือง ซึ่งผมก็ ทุ่มเทให้กับการบ้านการเมืองมาพอสมควร เครียดพอสมควรนะครับณเวลานี้ ตามขบวนรถไฟต่างๆนั้นผู้โดยสารก็ยังไม่มีนะครับ หรือว่าเขาติดฝนอาจจะติดฝนอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีผู้โดยสารเท่าที่ควร เท่าที่ผมมองด้วยสายตาบนชานชาลาผู้โดยสาร แต่ข้างในรถไฟนั้นก็มีผู้โดยสารบ้างประปราย นี่ก็คือเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นณเวลานี้ ในกรุงเทพนะครับผม